สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MVP Oto Updater สิบสอง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมินิบัสรุ่นใหม่จากค่าย Mitsubishi ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในสายงานขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็ก หรือแม้แต่สำหรับใช้ในครอบครัวใหญ่ นั่นก็คือ Mitsubishi Colt T หนึ่งสองศูนย์ SS ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้เป็นการปรับโฉมที่ยังคงความทนทาน ใช้งานง่ายและคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงได้ มาเริ่มดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ตัวรถยังคงรูปทรงแบบกล่องเหลี่ยมคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันดีในรถตระกูล Colt T หนึ่งสองศูนย์ SS แต่ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า นี้มีการเพิ่มรายละเอียดใหม่ๆให้ดูทันสมัยมากขึ้นฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Mitsubishi โดดเด่นอยู่ตรงกลาง ไฟหน้าทรงเหลี่ยมที่ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าและหลังเป็นสีดำที่ทนต่อรอยขีดข่วน ล้อเหล็กขนาด สิบสาม นิ้วติดตั้งมากับยางสำหรับงานบรรทุกหนักที่รองรับการใช้งานระยะยาวได้ดี บานประตูสไตล์สไลด์ด้านข้างทำให้ขึ้นลงสะดวก โดยเฉพาะในพื้นที่แคบ ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง พวงมาลัยทรงมาตรฐานจับถนัดมือพร้อมมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อก เบาะที่นั่งมีให้เลือกหลายแบบตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง หรือแบบเบาะยาวที่รองรับผู้โดยสารได้มากถึง เก้าถึงสิบ คนวัสดุหุ้มเบาะเป็นหนังเทียมทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ช่องเก็บของมีเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และยังมีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ระบบแอร์แบบแมนนวลกระจายความเย็นได้ทั่วห้องโดยสาร ในส่วนของขุมพลัง Mitsubishi Colt T หนึ่งสองศูนย์ SS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดสิบหก แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง หรือวิ่งในเส้นทางภูเขาเบาๆได้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังก็ยังคงเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะช่วยให้รถรับน้ำหนักได้ดีและทรงตัวในขณะบรรทุกของหรือผู้โดยสารจำนวนมากได้อย่างมั่นคง อัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและลักษณะการขับขี่ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแมคเฟอร์สันสตรัทพร้อมเหล็กกันโคลงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลส่วนด้านหลังเป็นแหนบซ้อนที่แข็งแรง รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เยอะระบบเบรกหน้าแบบดิสหลังเป็นดรัมตามมาตรฐานของรถประเภทนี้ แม้จะไม่มีระบบ เอ บี เอส หรือระบบช่วยเบรกขั้นสูงแต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับวัตถุประสงค์การใช้งานเชิงพาณิชย์ที่เน้นความเรียบง่ายและค่าดูแลรักษาต่ำ สำหรับราคาจำหน่ายของ Mitsubishi Colt T หนึ่งสองศูนย์ SS ปี สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามแต่ละดีลเลอร์หรืออุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามา หากต้องการอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม เช่นระบบเครื่องเสียง กล้องมองหลังหรือการหุ้มเบาะใหม่ก็สามารถเพิ่มได้ตามความต้องการ และยังเป็นรถที่มีค่าอะไหล่และค่าบำรุงรักษาต่ำ ใช้งานได้ยาวนาน คุ้มค่าในระยะยาว สรุปเลยนะครับว่า Mitsubishi Colt T หนึ่งสองศูนย์ SS ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถมินิบัสที่เหมาะสำหรับทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการรถขนส่งผู้โดยสาร หรือใช้ในธุรกิจรับจ้างทั่วไปแอร์และก็เหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่อยากได้รถที่ทน ประหยัดและดูแลรักษาง่าย ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MVP Oto Updater สิบสอง ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ